สวัสดีครับผมทนายเดชาเมื่อวานนี้ดูการรวมตัวกันของ FC เสื้อแดงนะฮะที่พรรคเพื่อไทยก็ปรากฏว่า นะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็ปรากฏว่าหัวหน้าคณะ FC เสื้อแดงนะครับ ดันไปพูดกับคุณแยมนะฮะฐาปนีว่า เป็นแยมสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแยมส้มในปัจจุบันนะครับจนสุดท้าย คุณแยมก็ได้ยกมือและบอกว่าพูดแบบนั้นไม่ได้นะครับไม่โอเคนะครับ พฤติกรรมในการแสดงออกแบบนี้นะครับก็หวังว่าพรรคเพื่อไทยและ FC ของพรรคเพื่อไทยก็ต้องความเข้าใจและต้องทำความเข้าใจนะครับว่าสื่อมวลชนมีเสรีภาพ นะและมีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามกับ นักการเมืองได้อย่างเต็มที่นะถ้าเกิดว่าไปบูลลี่หรือไปดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทนะครับคุณแยมซึ่งเป็นสื่อมวลชนแบบนี้ก็ระวังนะครับจะมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ นะก็เราเป็นพรรคการเมืองเราสามารถที่จะถูกตั้งคำถามถูกตรวจสอบได้เพราะเราบอกอยู่แล้วว่าเราเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเพราะนั้นก็ฝาก FC เสื้อแดง นะในการที่จะไปบูลลี่นักข่าวหรือสื่อมวลชนนั้นต้องระมัดระวังอาจจะมีกระแสตีกลับ ไปยังพรรคเพื่อไทยได้นะครับอย่างไรก็หวังว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลนะครับจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลได้ไม่ย้ายฝั่งย้ายค่ายไปอยู่กับภูมิใจไทยหรืออยู่กับลุงป้อมนะครับเพราะว่าคุณได้ โฆษณาประชาสัมพันธ์หาเสียงให้คำมั่นสัญญากับประชาชนไว้ ว่าคุณจะจับมือกับนะฝ่ายประชาธิปไตยและจะไม่จับมือกับลุงป้อม นะหัวหน้าพรรคของคุณเนี่ยนะครับได้ ปราศัยไว้เพราะนั้นก็ หวังว่าพรรคเพื่อไทยนั้นจะทำตามคำมั่นสัญญาที่เคยหาเสียงไว้ ขอบคุณครับ